ถุงมือทานอสพาเราหายตัวไปจากตรงนี้จ้า
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
<laughs> หลังจากที่เราได้ครอบครองถุงมือของทานอส เราก็สามารถทำอะไรได้ดังใจ <laughs> เวลาหิวก็ไม่ต้องลุกไปซื้อไปที่ไหนอีกเราแค่ดีดนิ้ว อาหารก็มาเลยเดี๋ยวทำให้ดูเอาละองุ่นจงมาจ้า จ้า <laughs> องุ่นพวงใหญ่ บอกแล้วว่าไม่ต้องทำอะไรอืม อืม หวานเจี๊ยบเลย <laughs> มีถุงมือทานอสนี่มันดีจริงๆ <laughs>
เฮ้ยไอ้เจ้าคนนี้มีถุงมือทานอสแล้วเหิมเกริมเหรอ เดี๋ยวยายจะไปแย่งมาให้ดู
เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
คราวนี้แหละถุงมือทานอสต้องกลายเป็นของฉัน
เฮ้ยยายแกนี่มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยถุงมือทานอสพาเราหายตัวไปจากตรงนี้จ้า
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เฮ้ย
อ๋อ ฮะทำไมพาเราวะมาในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ คุณยายแกนี่ยังตามมาอีก
อยู่นี่เองเหรอจ๊ะ
วางไปที่อื่นจ้า
อ้าวหายไปไหนอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์ตามทันแท้ๆเลย
โหไปไม่เกินบ้านเราเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ยายแกนี่ มาได้ไงเนี่ย
ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน ฉันก็ตามหาได้ทุกที่
ใช่
เอาถุงมือมา
เฮ้ย เฮ้ย บายสโตนยิงจ้า ฮะ ฮะโชคดีที่ถุงมือนี้มันมีพลังคุณยายหายไปแล้ว เอ๊ะเสียงข้างนอกมันอะไรเนี่ย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับตอนนี้ผมขอไปหลบซ่อนก่อน
ยายแกรนนี่อ่อน ต้องเจอกับผีเท่านั้นอย่างฉัน
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ